สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้านสามยอดมอเตอร์ของเรานะครับ จะมาตอบคำถามลูกค้านะครับ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับว่ารุ่นนี้นะครับ ราคาถูกใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รุ่นนี้นะครับพร้อมมอเตอร์นะครับ1/4แรงนะครับ ทางเข้านะครับจะมีอยู่2ขนาดนะครับ ใช้สำหรับตัวใหญ่นะครับ ใช้สำหรับสับต้นกล้วยนะครับ ตัวเล็กนะครับจะสำหรับหญ้านีเปียนะครับ ขนาดใบมีดนะครับ ใบมีดนะครับ จะมีอยู่2ใบมีด4คมนะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถถอดออกมารับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารุ่นนี้นะครับใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของรุ่นนี้กันเลยครับ